กิจกรรมต่างๆไม่มีนะครับแต่ว่าทางสจะไว้วางใจเพราะว่าตัวเองเป็นผู้บรรยาย ในเรื่องทางด้านแรงงานสัมพันธ์เรื่องฝึกอบรมแล้วก็ เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ทีนี้พอมาเริ่มต้นนะครับก็ เสนอโครงการนะครับสสอนุมัติเราก็เริ่มต้นโครงการแรกเลยนะฮะก็คือการเปิดตัว Kick Off โครงการนะครับเมื่อวันที่สามสิงหาคมก็ได้รับความร่วมมือ ช่วยเหลือนะครับจากหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะทางจังหวัดนะครับภาคีต่างๆก็ขอเล่าต่อก่อนว่าในโครงการระยะที่หนึ่งของพระนครศรีอยุธยาเนี่ย เริ่มเมื่อปีปลายปีห้าสองนะครับแล้วต่อห้าสามเนี่ย เรามีการฝึกอบรมจากข้อมูลนะครับมีการฝึกอบรมไป หนึ่งครั้งนะครับมีองค์ร้อยองค์กรนะครับมีองค์กรที่เลือกเป็นองค์กรต้นผ่านการประเมินเป็นองค์กรต้นแบบหกองค์กร นะครับ แล้วก็ ก็คงมีชื่อเสียงที่บางท่านอาจจะรู้จักนะครับ เอ็น โอ เค นะครับ ดับเบิลยู ดี เทยินนะฮะ อารันยิกเนี่ยนะครับ ทีนี้องค์กรพวกนี้นะครับก็มีส่วนที่ทำให้โครงการเราเดินขับเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าผู้บริหารองค์กร ดับเบิลยู ดี กับเทยินเนี่ยก็มาเป็นกรรมการสภาพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนก็ง่ายขึ้นเวลาเราขอคนเชิญมาเป็นผู้บรรยายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็ง่ายสะดวกนะครับเปิดตัว Kick Off ขึ้นมานะครับเราตั้งเป้าว่าคนจะต้องเข้าห้าร้อยคนปีนี้พระนครศรีอยุธยาจะทำเพิ่มนะครับเพราะว่าหมายถึงปีห้าสี่นะครับที่ทำเพิ่มเพราะว่าปีปีแรกเนี่ยประสบการณ์ความล้มเหลวมันมีนะครับเปิดตัวหนึ่งร้อยองค์กรนะครับ แล้วก็ หลายองค์กรก็นิ่งบอกรู้แล้วทำแล้วไม่ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นองค์กรต้นแบบก็เลยได้มาแค่หกนะครับ ทีนี้ก็ผู้บริหารของสภาก็เปลี่ยนแนวคิดใหม่กลยุทธ์ใหม่ว่า ต้องเปลี่ยนวิธีการนะครับเปลี่ยนอย่างนี้ก็คือว่าให้เอาแนวความคิดของธุรกิจขายตรงเนี่ยมา เออมันเป็นยังไงธุรกิจขายตรงก็คืออย่างนี้ฮะองค์กรตั้งแบบหกหกองค์กรเนี่ยจะเป็น เอ่อ upline คำว่า upline ก็คือว่าจะเป็นคนผู้ที่ถ่ายทอดความรู้เป็นคนดูแลจะต้องมี downline เข้ามาเพราะฉะนั้นจะมีองค์กรที่สมัครเข้ามาสู่การประเมินองค์กรต้นแบบในรอบต่อไปเราก็จะเรียกว่า downline ก็ให้เลือกเลยว่าคุณจะเข้ากับคุณจะเป็น downline ของของกลุ่มไหนนะอ่าก็เลือกมา downline แล้วก็หน้าที่ของ upline ก็คือว่าจะต้องมีหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ดูแล downline นะครับในระบบธุรกิจขายตรง เราก็คิดแบบนี้ ทุกอย่างน่าจะดำเนินไปด้วยดีนะครับ แต่มันก็มีปัญหาอุปสรรค นะครับ อันนี้วิทยากรไม่ชอบคำแบบนี้ฮะ ก็เอ่อก็มีเล่าอย่างนี้นะครับก็มีองค์กรที่สมัครหลังจากเปิดตัวโครงการวันที่สี่สิงหานะครับสามสิงหาคมนะครับก็มีบริษัทที่เขาสนใจจะมาเป็น downline เนี่ยยี่สิบเอ็ดหน่วยงานนะครับ แล้วบางคนก็จองเลยนะว่าจะเป็นของ upline กับเจ้านี้นะ นะครับ ดับเบิลยู ดี อะไรพวกนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด องค์กรเราก็ เกิดกิจกรรมโครงการที่สองครับโครงการที่สองของเราก็คือว่าเราทำโครงการพบผู้บริหารองค์กรเพราะเราเรามีความเชื่อมั่นว่าองค์กรที่เป็นองค์กรต้นแบบหกองค์กรของเราเนี่ยที่ทำสำเร็จเนี่ยเพราะว่าผู้บริหารองค์กรโดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ยเล่นด้วยลงเล่นเองเลย ผู้บริหารเบอร์หนึ่งเนี่ยขององค์กรเป็นผู้ที่ไกด์เป็นผู้ที่ชี้นำนะครับเป็นผู้ที่ผลักดันให้เกิดเพราะฉะนั้นเราจึงมีความเชื่อว่า Happy Workplace จะเกิดขึ้นองค์กรต้นแบบจะเกิดขึ้นได้ครั้งต่อไปเนี่ยผู้บริหารองค์กรจะต้องรู้เข้าใจเห็นความสำคัญและผลักดันเพราะฉะนั้นเราเลยเกิดกิจกรรมพบผู้บริหารองค์กร นะครับคือเราก็ไปนัดหมายกับผู้บริหารองค์กรที่สมัครเข้ามา ยี่สิบเอ็ด หน่วยนะ วันที่สี่ตุลาคมครับ เป็นวันที่น้ำเข้าถล่ม พระนครศรีอยุธยานิคมแรกครับสารตนครเป็นวันแรกที่เรานัดผู้บริหารองค์กรครับ ปรากฏว่าองค์กรที่เรานัดเนี่ยมันอยู่ทางล่างของพระนครศรีอยุธยาก็เลยได้ ได้ประชุมครับ <laughs> อีกนัดหนึ่งวันที่สิบตุลาครับนัดที่ศาลากลางจังหวัดนะครับคือองค์กรที่อยู่ทางเหนือนะครับสารนครโรจนะน้ำถล่มเรียบร้อยเลยครับ เลยต้องเลื่อนไปโดยปริยายนะครับทุกอย่างก็ เงียบหายไปกับสายน้ำนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ทุกอย่างน่าจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับสสสกลับมา พบที่อยุธยานะครับว่าจะทำยังไงต่อไป นะครับอ่า ก็ ก็เลยฮะก็เลยที่ทำต่อไปก็คือสำรวจความพร้อมนะครับก็ปรากฏว่ามีแปดองค์กรนะครับที่จะมาทำโครงการต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่เราผลักดันก็คือเราจะทำโครงการให้คำที่ปรึกษานะครับเวิร์กช็อปได้ก็ทำให้ที่ปรึกษาเข้าไปทำงานร่วมด้วยนะครับก็จะเป็นโครงการผู้บริหารองค์กรซึ่งเราจะทำในวันที่แปด เก้านะครับ แล้วก็เครือข่ายจังหวัดเรายังดูแลจังหวัดอีกสามจังหวัดนะครับ อ่าคือจังหวัดชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีนะครับเมื่อวานนี้ทางชัยนาทก็ส่งตัวแทนมานะครับแต่เนื่องจากว่า ยังเขายังขาดความพร้อมนะครับเราก็พยายามกระตุ้นให้เขาไปทำเปิดโครงการ kick off ขึ้นมาให้ได้นะครับก็พยายามให้กำลังใจแล้วก็ไกด์แนะนำต่างๆนะครับ ปัญหาและอุปสรรคก็มีนะครับ ปัจจัยที่เป็นจุดแข็งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีก็คือเราได้รับความร่วมมือจากทาง จังหวัดนะครับมีองค์กรต้นแบบเมื่อกี้ผมลืมนิดนึงนะครับองค์กรตอนนี้โครงการที่มีปัญหานะครับเพราะว่าหนึ่งองค์กรต้นแบบทั้งสี่องค์กรนะครับไม่สามารถเปิดงานและดำเนินการได้นะครับ เอ็น โอ เค ก็เปลี่ยนผู้บริหารไปแล้ว เพราะฉะนั้นองค์กรต้นแบบที่จะเป็น up down upline ก็ไม่สามารถทำงานได้ตอนนี้จบนะครับสสก็เลยบอกว่างั้นคุณไปดูงานที่ชลบุรี นะครับแล้วก็จะต้องอาศัยเครือข่ายพวกเรานะครับโคราชผมก็ติดต่อไปราชบุรีอะไรต่างๆก็คงจะต้องไปดูงานนอกจังหวัดนะครับก็ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับเพราะต้องไปที่นั่นแล้วนะครับบริษัทที่จะร่วมดำเนินการกับเราในรอบต่อไปก็ขณะนี้เปิดดำเนินงานไม่ถึงครึ่งครับ มีแต่ราชการที่พอพร้อมอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นก็ลำบากอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะเราจะมีโครงการ ในรอบต่อไปนะครับอ้าวมาประเด็นยุทธศาสตร์นะครับประเด็นยุทธศาสตร์กลยุทธ์ที่เราทำต่อก็คือว่าในในในรอบต่อไปเราจะเพิ่มองค์กรต้นแบบให้เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า เราอยากได้ห้าสิบองค์กรในรอบสามปีนี้นะครับ เราอยากได้องค์กรทุกภาคีเครือข่ายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคธุรกิจที่ไม่ใช่อุตสาหกรรมนะครับทีนี้ถามว่าจะทำยังไงครับจุดอ่อนที่เรามีก็คือบุคลากรเจ้าคือเรามองจากภายในก่อนนะครับ ข้างนอกอื่นๆเราก็ยังไม่มองก็คือภายในก็คือบุคลากรยังขาดความรู้ ยังมีน้อยยังไม่ยังมีความหลากหลายนะครับผมก็มากับคุณนุ่นจิตตราพรนะครับวันนี้มาสองคนมาช่วยกันประเมิน กลยุทธ์ที่ทำก็คือพัฒนาบุคลากรโครงการ โดยเข้าร่วมอบรมสัมมนากิจกรรมทุกอย่างของสสและเครือข่ายนะครับไปหมดนะครับต้องขอบคุณเชียงรายด้วยนะครับรอบที่ผ่านมาก็ไป นะครับ แล้วก็เพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับเรายังต้องฝ่าฟันไปอีกเยอะนะครับกว่าจะไปถึงเหมือนที่พวกเราได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะในแง่ของเอ้ยในในมุมของที่เป็นฟาซี่ที่นี่นะคะอย่างแรกต้อง ต้องขอให้กำลังใจแล้วก็คิดว่าทุกคนในที่นี้ให้กำลังใจกับพระนครศรีอยุธยาแต่ชื่นชมนะคะว่าจริงๆแล้วพระนครศรีอยุธยาเป็นคนที่มองมองอะไรที่เป็นในแง่บวกตลอดเลยแม้ว่าจะมีจำนวนจำนวนเจ้าหน้าที่หรือว่ามีบุคลากรเข้าร่วมตรงนี้เป็นจำนวนน้อยอ่าถ้าอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็จะจะช่วยกันคิดช่วยกันทำจุดที่สังเกตก็คือว่าอาจจะเหมือนกับหลายๆกลุ่มที่มองว่า จุดอ่อนจุดแข็งอุปสรรคส่วนใหญ่จะมองว่าจุดอ่อนแล้วก็อุปสรรคเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนกันก็คือว่าจะมองจากภายนอกมั่งคือปัจจัยเงื่อนไขที่ทำให้ไม่สำเร็จหรืออะไรตรงนี้ค่ะบางทีทำให้เกิดความสับสนพอสับสนปุ๊บก็เลย การที่จะหยิบตรงนั้นมาเพื่อที่มาจัดเป็นเป้าหมายเป็นการวางแผนในอนาคตหรือการจัดทำกลยุทธ์ก็ตามอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ก็จะเกิดความสับสนได้ จุดที่สังเกตหรือว่าอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของ จำนวนคน การเข้าร่วมความต่อเนื่องทราบว่า คุณนุ่นเองก็ใหม่ การเข้าร่วมอย่างตลอดหรือต่อเนื่องอย่างอย่างบางอย่างการประเมินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะต้องมองเห็นแล้วก็เข้าร่วมทีนี้ เจ้าหน้าที่เองที่เข้าร่วมอย่างตลอดกระบวนการคือเห็นตั้งแต่เห็นเห็นโครงการ Kick Off ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะบางทีไม่ไม่ไม่ได้เข้าร่วมตั้งแต่ต้นโครงการทำให้การประเมินหรือการการมองภาพหรือการร่วมกันวางแผนบางทีมันก็ยังคลุมเครืออยู่ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ก็อยากฝากไว้ถ้าหากว่าสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องก็ก็จะดีมากอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียชีวิตด้วยเหมือนกัน